ค่ะ ค่ะขออนุญาตถาม
ครับ
หน่อยค่ะ มีปัญหาเรื่องการกินยาเหมือนกันกับพี่ดวงใจ
อ๋อครับผม
คือ หมอบังคับให้กินยาหนูกินยาวันละ9 เม็ดค่ะ เพราะว่ามันจะมีกินเช้าเที่ยงใช่ไหมทีนี้ หลังอาหารก่อนอาหารมันจะมีก่อนนอนก็มีไขมัน ทีนี้เวลาเรากินเราจะกังวลกับการกินยาเพราะว่ากิน สังเกตวันไหนถ้าเกิดว่าเรากินยาตามที่หมอสั่ง วันละ3 ครั้งอ่ะ3 เวลาน่ะ มันจะมีเป็นแบบ จะอ้วกเหมือนจะวินหน้าอะไรนี้ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าสังเกตตัวเองถ้าวันไหนเราไม่กินรู้สึกว่าจะสบาย จะแต่ ถ้าเกิดว่าเราไปหาหมอถ้าเราไม่กิน หมอก็จะบังคับให้กินแล้วก็ถามสาเหตุเราอีกแหละ <laughs> ค่ะช่วยรบกวนตอบให้หนูหน่อยค่ะหนูสมควรกินไหมหรือจะยังไง
ครับผมใจเย็นนะครับคุณบุญเติมครับคุณบุญเติมตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ คุณบุญเติม เดี๋ยวเปิดไมค์ก่อน
47ค่ะ
อายุ47นะครับไม่สบายเป็นอะไรถึงต้องทานยาเยอะขนาดนั้นครับ
เป็นโรคไตค่ะ
เป็นโรคไตนะครับโรคอะไรอีกครับ
โรคความดัน
ความดัน
ไขมัน
ครับ
จ้ะ
ครับผม
คือ ช่วงหนึ่งคือน้องเติ้ลบอกว่าไม่ต้องกินยาหรอกพี่ทีนี้สุขภาพเราก็ดีอะไรเราก็ดีกินข้าวอร่อยนอนหลับสบายมีแรงทำงานด้วย ทีนี้พอเราไปหาหมอหมอบอกว่า โพแทสเซียมมันสูงถ้าเกิดว่าโพแทสเซียมมันสูงเนี่ย มันจะมีหยุดหายใจฉับพลันได้ต้อง ก็โกหกหมอว่าไม่กินยา หมอถามว่ายาเราไม่ได้เอายาไปเช็ค หมดใช่ไหมเราแยกไว้กลัวเขาด่าทีนี้มีตัวหนึ่งไม่ได้แยก เขาก็เลยทักมากินยาไม่ครบทำไมมันเหลือเกินอย่างเงี้ย ถ้าเกิดยาความดันยาไขมันนี่ปกติอยู่ยาพวกนี้ยาบำรุงพวกยาบำรุงเลือดบำรุงกระดูกเนี่ยอะไรนี่น่ะหนูเขาให้กิน3 เวลาหนูกินแค่เวลาเดียวตอนเช้าไหมคะมันเกิดเป็นภายะแบบเหลือเยอะ หนูก็เลยทีนี้หนูก็เลยไปหาหมอหนูก็ทำตามหมอสั่งหมอก็เอาอะไร แคน ที่ลดอันโพแทสเซียมมันสูงน่ะเขาให้กินครั้งละ6 ซองน่ะพอกินครั้งละ6 ซองหนูกินครั้งละ6 ซองมันจะกินทุก3 ชั่วโมงใช่ไหมกินแล้วพออืดพออมอ้วกวินหน้าไปทำอะไรก็สะดวกกินข้าวก็ไม่สะดวกไปอัน กินครั้ง6 ซองน่ะกินลงไปมันก็ฝืดใช่ไหมมันก็ฝืดคอเพราะว่าเขาให้ใส่น้ำนิดเดียวใส่น้ำครึ่งแก้วน่ะส่งไป6 ซองแล้วก็ดื่ม ทีนี้หนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าหนูควรจะกินต่อ <laughs>
ครับผมโอเค
จ้า
คุณบุญเติมตอนนี้เรามีคุณบีอเมริกานะครับ จะมาคลายทุกข์กายทุกใจให้กับคุณบุญเติมครับผม เชิญคุณบีเลยครับ
เจริญธรรมค่ะ น้องบุญเติม จริงจริงจริงอะนะต้องให้น้องดวงใจกับน้องบุญเติมมาคุยกัน
<laughs>
ว่าฉันจะทำยังไงดีเนาะฉันจะทำยังไงดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยน้องบุญเติมน้องบุญเติมเป็นไตเป็นไตใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นไต
ระยะที่เท่าไหร่แล้วครับ
เหลือไตค่าไตเหลือ22%จ้ะ
อู้ 12%เนาะเยอะ
เหลือ 12% เหรอ
จ้ะ
แล้วจริงๆแล้วว่าคือได้ดูพวกค่าคือคนเป็นไตอะค่ะจริงๆแล้วเขาก็ดูแค่3ตัวเท่านั้นนะคะ คือดูตัวไอ้ตัว blood urea nitrogen นะคะค่าของเสียที่อยู่ในตัวแล้วก็ดูไอ้ค่า EGFR ถ้าจำไม่ผิดอะนะคะทีเนี้ยพี่เลยไม่มั่นใจว่าไอ้ ค่า3ตัวเนี้ยของน้องเนี่ยมีปัญหาเยอะหรือเปล่าแต่ถ้าดูจากน้องที่ฟังวันนี้แล้วอะค่ะพี่รู้สึกว่าน้อง มีความสดชื่น เนาะมีความสดชื่นแล้วก็ร่าเริง พี่มีความรู้สึกว่าน้องก็ไม่ได้แบบว่าเพราะว่าคนที่เป็นโรคไตเนี่ยส่วนมากจะซึมเศร้าเนาะจะเครียดจะอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เลยจะบอกว่าถ้าน้องมีคำถามตรงที่ว่าหนูควรจะกินยาหรือเปล่าใช่ไหมคะ
จ้ะ
ต้องตอบก่อนว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการ งดหยุดยาเองหรือเปล่าคะ
งดแต่ก่อนงดดูแบบ กระซุ่มกระซวยดีขึ้นไปทำงานหนักก็ได้ ไปทำงาน
อ่า
ได้นึกว่านึกอยู่ในใจกูไปหาหมอครั้งนี้คงค่าไตคงจะเพิ่มเพราะว่ามีแรงกินข้าวอร่อยทำงานหนักได้
ค่ะ
ทีนี้พอเรา
ค่ะ
ไปเมื่อวานนี้นะไปเมื่อวานนี้เขาบอกว่าโพแทสเซียมเยอะ มันต้องไปเดินเส้นไว้นะเดินเส้นเวลาเพราะว่า
อ๋อเผื่อ
หัวใจมันจะหยุดเต้นฉับพลันเราต้องไปเดินเส้นไว้เดี๋ยวไม่รู้ว่า
อืม
เราต้องไปหาวันเดินเส้นไว้เวลามันฉับพลันมันจะได้ฟอกได้ง่ายเพราะว่าค่าไตเหลือแค่12แต่โพแทสเซียมเยอะแต่เขาไม่ให้เดินเส้นช่วงนั้นน่ะไปรอบนั้นน่ะที่เขาให้โพแทสเซียมมาน่ะค่าไตอยู่ที่13ทีนี้ก็มา
โอ้
หมอ
อืม
กินหมอประมาณเดือนหนึ่ง แต่
โอเค
ก็ให้โพแทสเซียมมารอบนั้นไม่กินนะเพราะว่าพี่ไม่กินพี่ฝืดคอพี่ไม่กิน พี่ไม่กินทีนี้พี่ก็ไม่กินพี่ก็กินยาบำรุงแล้วก็ยาไขมันยาโรค นั่นแหละปรับสมดุลแล้วก็ยาความดัน
ค่ะ
ทีนี้ไปตามนัดเมื่อวานนี้หมอบอกว่าโอ้โพแทสเซียมสูงมากเลยว่าสันมันจะหยุดเต้นหายใจได้นะพี่ว่าสัน
ไม่ ค่ะจริงๆแล้วว่าถ้าสมมติว่าน้องเคยดูวิดีโอหรือว่า YouTube นะคะของหมอยายโกดนะคะยายโกดท่านก็เป็นโรคไตวายระยะสุดท้ายประเภทที่ว่า คือ ที่โรงพยาบาลก็บอกว่าไม่มีหนทางรักษาแล้วอะค่ะแล้วทีนี้คุณพ่อเอ้ยไม่ใช่คุณลูกก็คือหมอวงอะค่ะท่านก็ใช้ศาสตร์แพทย์วิถีธรรมเนี่ยเข้ามาดูแล ยายโกดนะคะแล้วก็ปรากฏว่าคุณยายโกดก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับแล้วก็ยังไปเดินจาริกไปวิ่งอะไรเงี้ยแล้วท่านเพิ่งจะเสียไปเมื่อไม่นานเองซึ่งต่อระยะเวลาชีวิตของท่านเนี่ยได้หลายหลายปีมากเลยเพราะว่าท่านมุ่งมั่นในเรื่องของการดำรงชีวิตด้วยแพทย์วิถี ธรรม ทั้งทางด้านธรรมะแล้วก็ทางด้านกายนะคะทีเนี้ย พี่อยากจะบอกกับน้องบอกว่าในกรณีของน้องเนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้พี่ก็มีคนไข้ผู้ป่วยคนหนึ่งซึ่งเป็นแม่ของเพื่อนตอนนี้ท่านเนี่ยค่าไตเหลือแค่ 6% นะคะเหลือแค่ 6%แล้วก็ตัวท่านเองเนี่ยคือก็ไม่อยากจะฟอกไตเลยแต่ว่าการฟอกไตเนี่ยมันก็ต้องมาดูก่อนว่า มันฟอกแล้วมันจะดีกับเขาหรือเปล่าแต่ทั้งนี้นั้นคือพี่ก็ไม่สามารถเข้าไปก้าวก่ายเขาได้นะคะเพราะว่าลูกเขาก็ไปค่อนข้างไปทางแพทย์แผนปัจจุบันเยอะแต่ในกรณีของน้องอ่ะพี่มองว่าถ้าน้องสามารถที่จะสำรวจตัวน้องเองได้นะคะว่าเราอ่ะไม่ได้ทานยาแต่ว่าเราอ่ะมาปฏิบัติเทคนิค9ข้อของแบบของท่านอาจารย์หมอเขียวเนี่ยแล้วถ้ามันดีขึ้นเนี่ย พี่ว่าเราก็ไม่จำเป็นจะต้องทานยานะคะแม้ว่าหมอจะให้มาเพราะว่าบางทีปุ๊บเนี่ย มีหลายท่านเลยค่ะที่เป็นโรคไตอ่ะแล้วก็มาใช้ศาสตร์แพทย์วิถีธรรมดูแลตัวเองอย่างจริงจังเนี่ย พอกลับไปเนี่ยก็คือพอกลับไปตรวจอีกทีปรากฏว่าค่าไตดีขึ้นคุณหมอท่านก็ค่อยๆลดยาเอง เพราะฉะนั้นอย่างเหมือนกันค่ะเหมือนกับน้องดวงใจคือว่า เริ่มต้นที่เรานับหนึ่งที่เราค่ะก็คือว่าเราก็ทำปฏิบัติไปอย่างเงี้ยค่ะด้วยเทคนิคยา9ข้อทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็เวลาไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็เห็นค่าไตเราดีขึ้นเนี่ยมันก็จะคุณหมอก็จะลดยาเองค่ะมันไม่มีเป็นประเภทที่ว่าถ้าเราค่าไตดีขึ้นแล้วเนี่ยคุณหมอจะเพิ่มยาให้เราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะและถ้าเกิดมันเป็นเหตุการณ์งั้นปุ๊บเราสามารถถามคุณหมอได้เลยว่าเป็นเพราะอะไรนะคะทีนี้กลับมาเรื่องของโพแทสเซียมที่ว่ามันมากขึ้นเราก็ต้องกลับไปดูแล้วค่ะว่าเราทานอะไรในช่วงที่ผ่านมาก่อนที่เราจะไปหาหมอ นะคะถ้าสมมติว่าอะไรที่เราทานเข้าไปแล้วมันมีโพแทสเซียมมากเกินไปอย่างเงี้ยแล้วมันจะไปวุ่นวายกับตัวเลขที่คุณหมอก็จะต้องอ่านค่าอะไรเงี้ยเรารู้ตัวนะคะคือก่อนที่เราจะเดินทางไปหาคุณหมอสัก 2-3 วันเนี้ยเราก็กินไอ้ตัวนั้นเนี่ยมันน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าไปกินเยอะเพราะว่ากินเยอะปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวค่ามันมีปัญหาขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมคะอย่างเป็นว่าคือคุณหมอเขาก็จะเป็นห่วง
จ้ะ <coughs> มันอีก มันเนี่ย มันหมอบอกว่า กินผลไม้เยอะใช่ไหม กินอยู่ค่ะ กับผักใบเขียวเนี่ยกินเยอะใช่ไหมนี่โพแทสเซียมขึ้นสูงหนูก็บอกกิน
ค่ะ
<coughs> ห้ามกินนะห้ามกินผักใบเขียว
ค่ะเพราะว่าคุณหมอท่านไม่ทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วผักคือ
กิน
คุณหมอแผนปัจจุบันทุกท่านจะปฏิเสธเรื่องผักใบเขียวค่ะเพราะว่าท่านไม่ต้องการให้ผู้ป่วยของท่านเนี่ยมีปัญหานะคะแต่ในขณะเดียวกันท่านไม่ได้มาศึกษาจริงๆจังๆอย่างท่านอาจารย์หมอเขียวคือฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นนะคะผักใบเขียวเราทานได้อย่างที่พวกเราเรียนรู้กันมาเนอะว่าผักใบเขียวทานได้แต่เราต้องเลือกทานว่าอันไหนคือฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นเนื่องจากว่าสภาพร่างกายของเราเป็นทั้งเป็นไตเป็นความดันเป็นเบาหวานอะไรพวกนี้มันเกิดจากภาวะของร่างกายเราร้อนแต่ถ้าเราสมมติว่าเราทานผักอย่างเช่นคะน้ามันเป็นฤทธิ์ร้อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันเป็นอะไรนะเป็นผักที่เหมือนเป็นโรคฮิตมากเลยสำหรับคนที่เป็นโรคไตที่ชอบคะน้าอะไรเงี้ยเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงนะคะจากการกินคะน้าแล้วก็ไปกินคะน้าเม็กซิกันรู้จักไหมคะต้นชายานะคะมันจะเป็นผักมันจะเป็นฤทธิ์เย็นใช่ไหมคะอย่างเงี้ยเราทานได้ค่ะแล้วก็ค่อยๆทานไปแต่ว่าก็ยังมีอีกท่านบางท่านที่ว่า
ค่ะ
เป็นโรคไตนะคะแล้วก็ท่านก็จะทำน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะแต่ว่าบางท่านเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะดื่มน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นเนื่องจากว่าไม่อยากจะไป อะไรนะงัดข้อกับ แพทย์แผนปัจจุบันนะคะบางท่านก็ไปใช้น้ำสกัดฤทธิ์เย็นมาดื่มแทนอันนี้ก็ได้ก็ใช้ได้อยู่นะคะอะไรเงี้ยค่ะก็ทำให้มันก็มีสรรพคุณเดียวกันนะคะเพียงแต่ว่ามันไม่มีพลังชีวิตมากเท่ากับกินน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นที่เราปั่นคั้นสดนะคะทีนี้ถ้าน้อง อย่างที่พี่บอกก็คือว่าเราค่อยๆปรับร่างกายของเราเนี่ยค่ะด้วยเทคนิคยาเก้าข้อทำใจให้สบายค่ะเราถ้าเราคิดเรามุ่งมั่นแล้วว่าเรามาถูกทางแล้วเนี่ยเราอย่างน้อยเนี่ยใจเราเนี่ยอย่าเพิ่งไปเร่งผลอย่าไปกังวลอย่าเร่งผลนะคะทำใจให้สบายแล้วก็ ทำคุณหมอเราต้องเมตตาหมอค่ะเหมือนครอบครัวของพี่ดวงใจอะเมตตาเขาไปแล้วเขาวิชาชีพเข้ามาแบบนี้เนาะเราก็ต้องเมตตาเขาแต่ว่าเริ่มต้นนับหนึ่งที่เราแล้ววันหนึ่งน่ะคุณหมอจะถามว่าเอ๊ะคุณไปทำอะไรมาหรือเปล่าทำไมค่าไตคุณดีขึ้นจังตรงนี้โอ้โหจะยิ้มแก้มปิอยู่ในใจเลยถูกไหมคะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> นะเป็นกำลังใจให้ค่ะในเมื่อเรามุ่งมั่นแล้วว่าเรามาถูกทางแล้วทำไปเถอะค่ะตั้งอธิษฐานสิ่งที่เราเป็นผ่านมาโลกที่เราเป็นอยู่เนี่ยเราก็มาใช้วิบากของเราไปค่ะแต่ว่าในเมื่อเราเจอสัตบุรุษแล้วเจอหมู่มิตรดีแล้วนะคะแล้วเจอวิธีการเทคนิคยาเก้าข้อที่ท่านอาจารย์หมอเขียวได้บูรณาการขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือพวกเราอย่างจริงจังอย่างถาวรและยั่งยืนแล้วเนี่ยแล้วถ้าสมมติว่าเราทำไปแล้วแล้วมันยังมีวิบากเกิดขึ้นก็คือว่าเรายังมีโรคมีนู่นมีนี่เข้ามาอีกเนี่ยก็ให้ยอมรับว่าเป็นวิบากแต่ก่อนที่เราจะยอมรับว่าเป็นวิบากเราต้องสู้ก่อนสู้ด้วยความผาสุกสู้ด้วยความเบิกบานนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณคุณบีอเมริกามากๆเลยครับที่มา
ขอบคุณค่ะ
ให้ความรู้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณบุญเติมนะครับขอถามคุณบุญเติมนิดนึงนะครับคุณบุญเติมศึกษายา9เม็ดกับอาจารย์หมอเขียวมานานเท่าไหร่แล้วครับ
จ้า ได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋อค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับแล้วก็
ก็ทำไม่ค่อย
บ้านอยู่ที่ไหนครับคุณบุญเติม
คะว่าไงคะ
อาศัยอยู่ที่ไหนครับ
อยู่อุดร
อยู่อุดรนะครับอุดรขอนแก่นตอนนี้เราเปิดค่ายหลายๆค่ายนะครับก็คุณบุญเติมลองศึกษานะครับแล้วก็เข้าไปในหมอเขียว .net นะครับแต่ว่าติดตามเรามาประมาณปีก็น่าจะรู้เกี่ยวกับค่ายสุขภาพของเรานะครับยังไงก็คุณบุญเติมก็สามารถที่จะลองเช็คแล้วก็ลองไปเข้าค่ายตอนนี้เรามีค่ายออนไซต์นะครับในหลายๆที่นะครับ ที่ครับที่ดอนตาลมุกดาหารนะครับสวนป่านาบุญหนึ่งเราก็มีนะครับครับผมก็ไม่น่าจะไกลบ้านคุณบุญเติมมากนะครับตอนนี้เรามีคุณเวียงทองนะครับนุ่นภักดีครับเชิญนะครับ
จ้า
ค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ ผู้รู้ทุกท่านเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้อง หมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ
สาธุครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ชื่อนางเวียงทองนุ่นภักดีค่ะ อายุ 45 ปี 46 ปีแล้วค่ะ เป็นจิตอาสาคบคุ้นสวนป่านาบุญหนึ่งค่ะ พอดีได้ยินคุณอาบุญเติมนะคะ มาปรึกษาเรื่องโรคไต ซึ่ง ตัวเองก็เป็นไตวายนะคะ แล้วก็เป็นผู้ฟอกไตแล้วด้วยค่ะอาบุญเติม
อ๋อ
ค่ะ คืออยากมาแชร์ประสบการณ์ให้อาบุญเติมแบบไม่ต้องทุกข์กับเรื่องโรคไตนะคะ เพราะว่า อามีเขาเรียกว่าอา มีการทำบุญกุศลมาเยอะมาได้คบคุ้นกับหมู่มิตรดีของแพทย์วิถีธรรมนะคะ หนูนะคะ ก่อนที่จะเป็นโรคไตอ่ะ ไม่มีอะไรเตือนเลยนะคะ แต่พอมาตรวจพบเจอก็เป็นระยะที่4แล้ว แล้วพอเป็นระยะที่4ก็มาดู เองด้วยแพทย์วิถีธรรมนะคะ แล้วค่าไตจาก 16% นะคะ มันเด้งขึ้นมา 25 26 นะคะ ตอนนั้นก็นึกว่าตัวเองอ่ะ หายแล้วนะคะ แล้วแต่ว่าเรายังมีวิบากอยู่ค่ะเราก็ทำปฏิบัติตามแพทย์วิถีธรรมไปนี่แหละ แต่ว่า เราก็ยังมีวิบาก11ประการนะคะ เพราะว่าตอนนั้นหนูก็ไม่ไปหาหมอปัจจุบันเลย ทำให้เรา แล้วที่สำคัญเราก็เป็นแบบเหมือนกับ ไปเพ่งโทษดูถูกแผนปัจจุบันไม่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พออยู่ประมาณ1ปีผ่านไปหนูก็ดูแลตัวเองและแพทย์วิถีธรรม แต่เนื่องจากเรามีการประมาณตัวเองในการทานผิดนะคะ คือหนูมีการทานผักผลไม้เยอะไปหน่อย ผลไม้จะหนักไปหน่อยนะคะทำให้รู้สึกว่า โพแทสเซียมในผลไม้นะคะ มันเยอะเกินไป ทำให้ไตเราอ่ะ มันวายเฉียบพลันไปเลยแทนที่มันจะดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ แล้วมันก็เลยทำให้เราจากเดิมที่ไม่ควรจะได้ฟอกไต แต่มันต้องหามส่งโรงพยาบาล เพราะว่าเราประมาณการกินผิด เพราะฉะนั้นเรื่องการประมาณนะคะคือผักผลไม้ฤทธิ์เย็นของท่านอาจารย์หมอเขียวที่ท่านบอกไว้อะค่ะ
จ้ะ
โพแทสเซียมไม่ได้มีผลนะคะ เพราะว่าปกติทุกวันนี้หนูก็ยังกินอาหารของแพทย์วิถีธรรม โพแทสเซียมหนูไม่เคยสูง ทั้งที่หนูกินผักฤทธิ์เย็นนะคะ กินผักตำลึง ผักชายา ผักที่เป็นฤทธิ์เย็นของพวทหนูกิน มากเลยค่ะ แต่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องโพแทสเซียม แต่จะมีปัญหาเรื่องผลไม้ค่ะให้ระวังผลไม้ค่ะ
อ๋อเราต้องศึกษาดูว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกผลไม้ไปนะแต่ไปกินบ้างนิดหน่อยหนึ่ง ก็ลองกิน
ค่ะกินนิดหน่อยค่ะอาแต่ว่าไม่เยอะแม้จะเป็นผลไม้ฤทธิ์เย็นเช่นสับปะรดแตงโม อะไรอย่างเงี้ยค่ะกล้วยกล้วยห่ามๆก็กินได้ค่ะอาวันละลูกก็ได้ค่ะ หนูไปตรวจหนูต้องตรวจร่างกายเดือนละ2 ครั้งผลเลือดก็ดีเพราะว่า ทั้งที่เรากินผลกินสูตรของแพทย์วิถีธรรม แต่คนที่เขาไม่ได้มากินแพทย์วิถีธรรมแบบเราเนี่ยเขาก็จะกังวลเขาก็จะกินแต่เนื้อกินอะไรผักเขาก็ไม่ค่อยได้กินค่ะเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบขับถ่าย
เออ
อย่างหนูเนี่ยคือผู้ป่วยโรคไตท่านอื่นเขาได้กินแคลเซียมเป็นเม็ดอะค่ะแต่ว่าหนูเนี่ย เหมือนคุณอากิ้งเหมือนพี่บีบอกค่ะถ้าผลเลือดเราดีหมอจะถอนยาออกทีละตัวอย่างหนูตอนนี้ก็ไม่ได้กิน ไม่ได้กินยาบำรุงเลือดที่เป็นเม็ดสีน้ำตาลแล้วไม่ได้กินไม่ได้กินแคลเซียมเม็ดแล้วค่ะ เหลือเฉพาะโซดามิ้นท์กับยาวิตามินบีรวมกับโฟลิกค่ะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราเบากายสบายเรากินอาหารแบบ เราเป็นหมอตัวเองค่ะแล้วก็ดูว่าเรากินแล้วอันไหนเราสบายเราก็กิน แต่ไม่ได้กินเยอะ
อ๋อ
กินพอเราอยู่ได้
อืม โอเคโอเค
ค่ะแล้วก็ใช้ยา9
เออ
เม็ดของท่านอาจารย์หมอเขียวซึ่งยาเม็ดที่สำคัญที่สุดคือเม็ดเลือดค่ะตอนนี้หนูเป็นผู้ป่วยโรคไตวายที่หนูไปฟอกไตสัปดาห์ละ3 ครั้งนะคะอาแต่ว่าหนูไม่มีความทุกข์ หนูเบิกบานทุกครั้งอะค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าที่หนูเป็นโรคไตวายเนี่ยหนูมองว่าหนูโชคดีอะค่ะอาที่หนูได้มาเห็นกิเลสมาเจอปัญหาเจอความกลัวกังวลหวั่นไหวแล้วเรามีอาการนี้แล้วเราก็ใช้ยา9 เม็ดของท่านอาจารย์หมอเขียวซึ่งเป็นเม็ดที่8เม็ดเลิศอะค่ะธรรมะเนี่ยค่ะมาจัดการกับภาวะนี้ทำให้เรารู้สึกว่า มันก็มีการอ่านจิตอ่านใจแล้วก็เป็นการปฏิบัติธรรมที่ไม่เคยพบในโลกใบนี้นะคะอา สนุกค่ะอาไม่ต้องกังวลนะคะ
ค่ะ
ให้กำลังใจอาค่ะแล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือ
หนู ค่ะ หนูขออนุญาต คุณน้องเวียงทองหน่อยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวปัจจุบันนี้คุณพี่คุณน้องยังฟอกไตอยู่ไหมคะ
ยังฟอกค่ะวันนี้ก็ไปฟอกตอนเช้ามาค่ะเนี่ยอา
มัน อีกอย่างหนึ่งเราก็ถ้าเกิดว่าโพแทสเซียมเราเยอะถ้าเราพยายามลดไม่ได้นี่หมอบอกว่าต้องฟอกไตนี่ หนูอยากรบความถามว่าไอ้การฟอกไตเนี่ยมันเป็นยังไงมันเหนื่อยหรือมันเป็นยังไง <chuckles> หนูก็รู้สึกกังวลตอนนี้
ถ้าเรากลัวกังวลหวั่นไหวมันก็จะทรมานค่ะ แต่ถ้าเราไม่กลัวไม่กังวลหวั่นไหวคือไม่กลัวหมายความว่าหนูทำใจอย่างนี้ค่ะหนูรู้ว่าหนูมีวิบากเพราะว่าหนูมาพบอาจารย์หมอเขียวมาพบพ่อครูมาพบผู้รู้ทุกท่านแล้วหนูมาปฏิบัติธรรมแล้วแต่หนูคิดว่าวิบากกรรมที่เราได้รับเนี่ยคือเราทำมาทั้งชาตินี้แล้วก็ชาติที่แล้วหรือชาติก่อนๆถ้าคุณอาเชื่อในการได้รับว่าสิ่งที่เราได้รับมันคือสิ่งที่เราทำมาเนี่ยคุณอาจะมันจะมีความยอมรับแบบสนิทใจแล้วเหมือนกับเรายอมรับโทษเราแล้วล่ะเราจะเป็นอะไรก็ต้องรับอ่ะเพราะว่าเราทำมา แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ทุกวันนี้ก็คือเราทำปัจจุบันนะคะเพราะว่ามันเป็นอดีตแล้วเราไปแก้ไขอดีตเราไม่ได้ แต่ เราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดปัจจุบันของหนูก็คือ หนูก็แต่ก่อนเนี่ยหนูเพ่งโทษแผนปัจจุบัน ค่ะ แล้ว ทำให้หนูเนี่ยป่วยแบบกระทันทันใดอะค่ะให้เราทำให้เราแต่ตอนนั้นเราใช้เราเรียนรู้ธรรมะมาแล้วเราก็ใช้ธรรมะในการจัดการกับความทุกข์ในใจเราแล้วก็ทำให้กายเราแข็งแรงขึ้นถ้าใจเราดีกายเราก็ดีค่ะอาแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจเราอ่ะมันกังวลหวั่นไหวทำให้ร่างกายเราอะแม้ผลแลบมันจะดีแต่ว่า ถ้าเราใจเรากังวลหวั่นไหวมันก็จะส่งผลให้ร่างกายเราไม่ดีด้วย แต่แม้ ผลแลบอย่างผลแลบของหนูบางเดือนเลือดจางมากแต่หนูก็มาสังเกตตัวเองว่าเอ้าก็เราแข็งแรงดีเราก็แข็งแรงเราก็ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรเราก็วางใจว่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละมันไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงอย่างเงี้ยค่ะอา หนูก็เลยอยู่ได้ทุกวันนี้
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราก็ อย่าไปเพ่งโทษแผนปัจจุบันเหมือนอาบีบอกเพราะว่าเขาก็เรียนมาอย่างนั้นแล้วเขาก็หวังดีกับคนไข้ทุกคนที่เขาต้องรักษา เพราะฉะนั้น วิบากของหนูคือตอนนั้นหนูไปเพ่งโทษแผนปัจจุบันนะคะแล้วหนูก็เลยต้องมาพึ่งเขาปัจจุบันนี้หนูก็ต้องมาพึ่งแผนปัจจุบันในการฟอกไตแต่หนูก็ทำแผน แพทย์วิถีธรรมควบคู่ไปด้วยหนูก็ดูแลตัวเอง ถามว่าหนูทานเนื้อสัตว์ไหมหนูก็ยังทานไข่กับปลาเพราะว่ามันเป็นแผนปัจจุบันที่เขาบังคับบอกว่า หนูพยายาม ทานสลับกันนะคะ บางวันไม่กินบางวันกินเพื่อให้ดูแลผลเลือดว่าความเข้มข้นเลือดหนูเคยบอกไม่กินเลยแล้วมากินถั่ว แต่ปรากฏว่าความเข้มข้นเลือดมันจางมากเขาต้องให้เลือดค่ะอา แต่ทุกวันนี้หนูยังกินไข่ได้บางวันก็กินปลาแต่ว่าหนูมาเน้นถั่วฤทธิ์เย็น แล้ว ผักก็สีเขียวผักก็เป็นผักฤทธิ์เย็นของท่านอาจารย์หมอเขียวปรากฏว่าแคลเซียมในเลือดดีไม่ต้องกินเม็ดแคลเซียมเหมือนกับคนป่วยโรคไตท่านอื่นนะคะ แล้วก็เลือด
จ้ะ
ยาบำรุงเลือดเม็ดดำๆที่เรากินแล้วทำให้เราถ่ายออกเป็นสีคล้ำๆเราก็ไม่ได้กินแต่คนอื่นเขาก็กินอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
ที่สำคัญยาไขมันนะคะละลายไขมัน แต่ก่อนเนี่ยเขาให้กินแต่ว่าตั้งแต่หนูมาอยู่แพทย์วิถีธรรมอะ หนูไม่เคยกินเลยแต่หนูไม่บอกหมอว่าหนูไม่กินแต่เวลาไปตรวจเลือดไขมันหนูก็ปกติ <laughs> ทั้งๆที่หนูต้องกินยาแต่หนูไม่ได้กินนะคะ
แต่ไขมันพี่เนี่ยไม่มีเลยเด้พี่ไม่มีไขมันเลยเด้แต่หนูพี่ถามหมอหมอว่าไขมันเยอะไหมไม่ไขมันปกติแต่เขาจัดยามาให้เหมือนเดิม
ค่ะ โอ้เราก็ไม่ต้องกินค่ะลองไม่ต้องกินดูเพราะว่าหนูไม่ได้กินเลยตั้งแต่เขาจ่ายยาหนูมา2 ปีแล้วหนูไม่เคยกินเลยยาละลายไขมันแต่ว่าหนูไม่บอกหมอเพราะว่าหมอแผนปัจจุบันเขายังรับไม่ได้เราดูหมอแต่ละคนที่เราไปเจอนะคะ
ก็
แล้วเขาก็ เราก็ทำแบบ เราก็ทำดูแลตัวเองไปด้วยการเป็นหมอตัวเองค่ะ
ค่ะเพราะว่าเราไม่กินอะไรมันเนาะไม่รู้ว่าจะมีไขมันทำไมเนาะเราก็ไม่ได้กินเราก็ไม่ได้กินยาหมอเด้แต่เวลาไปตรวจทุกครั้งก็เช็คถามหมอตลอดว่ามีไขมันไหมหมอบอกว่าไม่มีทั้งที่เราไม่ได้กินยา <laughs> ยาก็ไม่ได้
แต่ว่าหนูถามมานิดนึงว่าเขาจำกัดน้ำมาไหมคะ
ไม่จำกัดเขากินปกติเพราะว่าสุขภาพพี่น่ะ มีดีอ่ะดีทุกอย่างแต่ไม่ดีอย่างเดียวคือโพแทสเซียมสูง พี่ก็เลยจับตัวนี้ไม่ออก
โอ้ ไม่ต้องกังวลค่ะอาไม่ต้องกังวลกับโพแทสเซียมให้กินพอประมาณที่สำคัญถ้าอาลดผลไม้ลงโพแทสเซียมลงแน่นอน
โอเค
แล้วก็อย่ากิน ผักสีเขียวที่เป็นฤทธิ์ร้อนอย่างเช่นคะน้าพวกอะไรอะค่ะอาต้องไปเรียนรู้ผักฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สู้ๆค่ะอารับรองหนูว่ามันดีขึ้นแน่นอนค่ะทำใจสบายค่ะ
จ้ะ โล่งแล้วมันยังคาใจอยู่โล่งแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะสู้ๆค่ะขอบพระคุณค่ะ
ยิงเปิดไมค์ด้วยครับ เปิดไมค์ครับพี่ยิงพี่ยิงเปิดไมค์
ขอไปครับ ขอบพระคุณคุณครูเวียงทองนุ่นภักดีมากๆนะครับ ที่มาคลายทุกกายทุกใจให้กับคุณบุญเติมพอดีเลยนะครับ เป็นโรค เดียวกันเลยนะครับเปิดมาให้คุณเวียงทองด้วยนะครับ แล้วก็คุณบุญเติมนะครับ ก็พยายามศึกษาแนวแพทย์วิถีธรรมของเรานะครับ แล้วก็มีปัญหาก็สามารถที่จะเข้ามาถามในสายด่วนได้ทุกวันนะครับ คุณบุญเติม คุณครูเวียงทอง ผมจำได้ว่าคุณเวียงทองนี่ก็เป็นคุณครูใช่ไหมครับ
จ้า
ค่ะใช่ค่ะ
ครูคุณครู
เป็นโรคไตวายก็มีสูงได้ค่ะไม่ต้องทุกข์นะคะ
ครับคุณ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับ กับผมก็เป็นกำลังใจให้คุณบุญเติมนะยังไงก็คุณบุญเติมก็มีปัญหาก็เข้ามาถามได้แล้วก็ขอบพระคุณคุณครูเวียงทองนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณครูเวียงทองนะครับหาย
ค่ะค่ะ จ้า ขอบคุณ
ค่ะขอบพระคุณ
จาก โรคทั้งหลายนะครับแล้วก็ยึดตามแนวแพทย์วิถีธรรมของเรานะครับยา9เม็ดคุณครูเวียงทองก็สามารถที่จะมีสุขภาพดีขึ้นนะครับผมเห็นนี่ขนาด ฟอกไตนะครับแต่หน้าตายังสดใสและก็สามารถที่จะให้ความรู้นะครับกับคุณบุญเติมมากๆเลยนะครับก็ขอบพระคุณคุณครูเวียงทองมากๆเลยครับผมอนุโมทนาบุญด้วยครับสาธุครับ
อือฮึ ค่ะ
สาธุครับ
ขอบคุณค่ะที่ให้บำเพ็ญค่ะสู้ๆค่ะบุญเติมค่ะสาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ